สมทบชายยอดเยี่ยมปีนี้นะคะ
ตึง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  ขอบคุณพี่ต่ายนะครับ มันตื่นเต้นไหมฮะเพลงเมื่อกี้ฮะ
ได้แก่ สมบุญสุขนิยมสิริค่ะ
เรื่องความแปลกจะเกิดขึ้นในวงการภาพยนตร์เสมอนะครับ
ได้ชื่อว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่สร้างผลงานชั้นดีไว้มากมายและแจ้งเกิดให้นักแสดงในวงการมานับไม่ถ้วนแต่เป็นครั้งแรกที่สมบูรณ์สุขนิยมสิริหรือเปียกโปสเตอร์ได้เกิดในฐานะนักแสดงหน้าใหม่จากภาพยนตร์เรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านในบทลุงเทืองคนสวนที่เคียงข้างตัวเอกในฐานะที่ปรึกษาทางธุรกิจที่เข้าถึงบทบาทจนคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากเวทีชมรมวิจารณ์บันเทิงซึ่งมาจากผลโหวตของนักวิจารณ์ภาพยนตร์ทั่วประเทศ
ผมมีบ้านหลังนี้ก็เพื่อคุณเพื่อลูกที่ตุ้ยอยากกลับกรุงเทพอยากไปเจอมันใช่ป่ะ
เช่นเดียวกับปิยธิดาวรมุสิกที่กลับมาแจ้งเกิดในวงการภาพยนตร์อีกครั้งหลังจากห่างจากบทบาททางจอเงินไปถึงแปดปีจากบทแม่ที่พยายามปกป้องครอบครัวจากการล่มสลายในลัดดาแลนด์ที่ส่งให้เธอคว้ารางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมซึ่งบทบาทที่หลากหลายและน่าสนใจของภาพยนตร์ในปีที่ผ่านมาทำให้นักแสดงสามารถแสดงฝีมือได้มากขึ้น
ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า นานๆทีได้เล่นหนังที แล้วก็หนังที่เราได้เล่นเนี่ยก็เป็นหนังที่ดีมีคุณภาพอยู่แล้วด้วย แล้วงานที่ดีแล้วส่งผลออกไปแล้วคนอื่นมองเห็นเนี่ยเราก็ ยินดีมาก
ก็จะ สมัยก่อนก็จะมีเหมือนกันผ่านแต่เดินผ่านเฉยๆ <laughs> แปลกที่สุดเลยคือว่าในชีวิตเราไม่เคยคิดคาดฝันอย่างนี้เลยแม้แต่การทำหนังก็ไม่เคยคิดคิดแต่จะเป็นช่างเขียนอย่างเดียวสมัยก่อนและยิ่งมา <laughs> นี่มาปลายปลายทางเลยยังมีอย่างนี้อีกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราประหลาดใจพอสมควรนะ
ผมจำอะไรได้นิดหน่อย
ปีนี้ยังเป็นปีแรกที่มีผู้เข้าชิงเป็นภาพยนตร์จากผู้ผลิตผลงานนอกกระแสถึง สามจาก ห้า เรื่องในสาขารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมซึ่งชัยชนะตกเป็นของฝนตกขึ้นฟ้าผลงานคืนวงการของเป็นเอกรัตนเรืองที่คว้าไปอีกสี่รางวัลทั้งผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกำกับภาพยอดเยี่ยมลำดับภาพยอดเยี่ยมและผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมที่ตกเป็นของนพชัยชัยนามในบทของมือปืนที่มองเห็นโลกกลับหัวสะท้อนความเติบโตในวงการหนังนอกกระแสปีที่ผ่านมาที่มีผลงานที่มีความโดดเด่นออกมาเป็นจำนวนมากแม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จด้านรายได้เท่าที่ควร
เคยคิดไหมครับ ว่าถ้าวันหนึ่ง คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับการเห็นภาพกลับหัว
ดีนะฮะ คือในรอบเกือบสิบปีที่ผ่านมาหนังไทยจะเหลือประมาณปีละประมาณห้าสิบเรื่องนะฮะ แล้วก็สำหรับชมรมวิจารณ์บันเทิงเราพิจารณาอย่างกว้างขวางที่สุดคือทุกแนวที่เข้าเกณฑ์ของเรานะฮะ มา สองสาม ปีหลังนี้ก็จะมีหนังเล็กๆที่เข้ามาชิงหนังแปลกๆที่เข้ามาชิงและใช้คำว่าหนังอินดี้และหนังนอกกระแสหลายเรื่องทีเดียวครับ ผมว่าคึกคักเศรษฐกิจไม่ดีโดยรวมทั่วโลกเศรษฐกิจหนังไทยก็ตกนิดหน่อยแต่ก็ยังมีหนังที่ทำร้อยล้านอยู่นะครับ
คนจำคนทำหนังจำนวนไม่น้อยเนี่ยมองเห็นว่า โอกาสของเขาเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ จาก จากเทคโนโลยีที่มันถูกลงและเขาสามารถที่จะลงมือทำได้ด้วยตัวเอง อ๋อผมว่ามันมันจะมีมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะเห็นช่องทางในการที่คนทำหนังจะพาหนังตัวเองไปเจอกับคนดูของเขาที่มันหลากหลายขึ้นเรื่อยๆตามสื่อตามช่องทางที่มันเปิดกว้างขึ้นซึ่ง
ในปีนี้ยังมีการมอบรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จให้กับชรินทร์ นันทนาคร นักร้องลูกกรุง ซึ่งเคยมีผลงานทั้งในฐานะของการเป็นผู้สร้าง และผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีผลงานโดดเด่นอย่างรักข้ามคลองและแผ่นดินแม่ รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง จัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และเป็นหนึ่งในรางวัลภาพยนตร์ที่มีผู้ให้ความเชื่อถือในผลรางวัลมากที่สุด เพราะมาจากการคัดเลือกและให้คะแนนโดยกลุ่มสมาชิก ซึ่งเป็นนักวิจารณ์ภาพยนตร์ไทยที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับ
จากมาปีนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นปี